สบายดีเด้อเนาะตอนนี้สบายฮอดเมืองวิละบูลีแล้วเด้อพี่น้อง
มาฮอดห้านแล้วตอนนี้ ตอนนี้มาฮอดเฮือนพี่น้องแล้วเนาะ
แค่น้ำเมื่อมัน
โอ้เป็นใคร ไอแอร์ไปเชื่อซา
แอร์อยู่ทาง
สางอยู่พวก
เอ๊ะ
เจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นสางของอ้ายถือว่าเป็นสางเบียร์เนาะมันจะมีทางสามแยก
เออ
เลยไปเหลืองๆนั่นทุกคน สบายจะหน่อยสิไปแวเนาะ
จากปีแล้วก็เออโมตั้งห้านนี่เฮาลงมาบ่ได้มาตักเถื่อ
สิบปลายปีเดี๋ยวติสิบสิบเอ็ดปีแล้วได้ตามอายุร้อยเกิ้ดนะ
โอ สะออนเด้สะออนเด้
ลานะ
มีแต่สินค้าทั้งนั้นเนาะเต็มหมดเลยบ่ทางในจ้ะ เบิ่งก็เด้อ
ลาสิบปลายปี
นี่บ่ คำว่าเบิ่งก็เด้อว่ามีแต่สินค้าทั้งนั้น
ว่านี่นะฮ้อน
ป้าด
มีโลกอีกแล้ว
โอ้พุ่นน่ะ จะเครื่องจะของ อันนี้เป็นเฮือนของอ้ายเนาะ อ้ายลูกป้า
มันใหญ่เมื่อมาได้จิตนะ
มาตั้งแต่สุกเห็นคนแล้ว
ทุกเพียนมันใหญ่เมื่อนะ
เปิดนะ
เออโมบ่แล้วแหละเขามาซื้อแล้วอยู่ไปส่งบ่
แม่นอยู่ไปส่งรถไปส่ง
อยู่อยู่ ไปส่งตลาดนี้เนาะ
แม่น ไปส่ง ทางเรียนไปดูตอนเช้า
เจ้าเนาะอันนี้ก็สิเป็นตลาดเด้อพี่น้องตลาดอยู่เมืองวิละบูลีเนาะ ตลาดอยู่ในกระตัวเมืองวิละบูลีแต่ว่าส่วนนี้แม่นเขาเจ้าผักเนาะเวียดจีนเมือบ้านเด้อพี่น้องไปตอนนี้แม่นนางแหวนกับน้องสาวพากันเลาะ ตลาดวิละ ไปเลาะเบิ่งเครื่อง บ่ฮู้ว่าสิได้หยังเนาะพาแม่ไปย่างเลาะเบิ่งตลาดเมืองวิละบูลีแต่สบาบ่ได้เข้าตอนนี้แม่น สบาอยู่นอก อยู่เฮือนอ้ายเนาะมีแต่ให้ลูกสาว ถือกล้องไปสายบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนำกัน
มาเชอจะกินถ้ากินนี่จะไปเชอเขาเอ้ยจอยกับพี่ฐานเชอแล้ว
แต่ว่าแนวแม่ปลาแดงย่องย่อง
ปากคำที่กรอบ
อืมที่รถประมาณนะ
ฮะเอาแล้วจ้า
เออ
มาเชอ
เอามาแต่สวรรค์มาเอาเคิงเธอมาขนโคขนโค ขนโคไปทางเลิก คนเมื่อสวรรค์
โน่ยเธอเลื่อนติดข้าว
ร้อยหกสิบ ไปร้อยหกสิบเออคุณไปก่อนเลย งามนี่เนาะ
คือร้ายจะ
นี่ทางเสื้อผ้ากันอยู่ไหน เวทมันอะไรมันเงียบ มันเวทนะ
คือมี
คือ
กินละ เขาก็เลยเรานำไปเราได้ซื้อเลยเลย เอาคนได้ซื้อ ดีนี่ละอ่ะ
อย่าบอกเออมาเตะเป้ามานะจะจะทางก้นเนี่ยนะ ไปเพื่อเอ้ย ก็มาหอดเดี๋ยวนี้ มาฮุกโค ฮุกโคเลย เออ ฮุกโคอย่าย้ายไปเสียเลย เอา ย้ายหมดแล้วเรียบร้อยมาเอาคืน เอาในนั้นมาซะ เฮ้ยกินมาอยู่ไม่หอดปีเลยล่ะ
เบิ้งซื้อ
เบิ่งได้ไหม
บ่เลยอยากฮอดปอกฮอดปี
ก็เบิ้งอยู่นี่แหละ
เอองามไม่ขอเจอแบบนี้ เป็นทางตอนนี้เป็นทางผู้ชายไข่เคืองเยอะ
งามจะเท
นี่มาถ่าย
แม่เจ้าบ่เนี่ย
แม่น เอาอันนี้ไม่เป็นบาทหนึ่ง
หึ
พอแล้ว ที่ห้องนะที่ที่มันคือจะที่ไฟอย่างนี้เลย
โย่โตหึง
กินน้ำหวานนะเอาเนาะ
อ๋อ
บ่รู้
อืม กินไก่เขากินเมื่อแล้วมันเลย มีน้ำมีย่าง
ปุ๋ยบ่นี่ฮะ <laughs>
เราก็มาหา กินไก่มา
อุ๊ย sorry
ไปเถอะนะ เออหากมาหอดมาแต่สวรรค์มา เออมาเอาเคิงโคเฮิร์นนี่ยังไม่ได้เอามือย้ายมือเลย หาก็มาหอดเดี๋ยวนี้มาก็ได้ มากับแม่กับพ่อ มากับหลานเอ้ย ย้ายแล้ว ที่สถานนี้สอนสถานนี้
ละซื้อเพื่อจิต
ซื้อดิแม่จิตซื้อมาเพื่อแม่ขอเป็นไก่หมด
ซื้อเพื่อเอา
ข้อยบ่มีเงินกลับมา
เอาบ่
จะย่างไปจักรอบสามรอบแล้วได้ <laughs> ข้อยบ่อยากแบบนี้
มันจะซิมเอง มีห้าบาท
ก็เลยอันนี้ได้
มีสิบ
ห้าบ่
ผ่านเวลา
เลี้ยงไหม
มันก็เรื่องของอ้าว มันก็จะอาจารย์
เดี๋ยวเอาแนวกินกับข้าว
เออเอาเอาหนูเอา อันนี้เลี้ยงจ้ะ สิบบอลนี่กะ เอาไหม
มายามเพื่อ ให้สักเถื่อนึง ไม่ละกินเอาบ่หนึ่งบ่เอาจากอัน
เออเออเอาเลย
เงินเต็มกระเป๋าบ่ยากเจ๊เดี๋ยวเขาเลี้ยง
สามใบนี่บ่เต็มกระเป๋า
มันมีไปน้อยแล้วล่ะทำบ่มีเงินทอน
อ่ะเอาไปซิมเฮาเอ้ย
น้ำขน่อยเอามา
เอ้ยเงินทอนเนาะ เอาเพิ่มกินปิ้งตับบ่บ่ปิ้งตับยังไงบ่ปิ้งไก่นะไม่
มันแปดสิบว่าไหนก็กินชาที่เอ็มในสามคนที่ไปสิบพัน
ซื้อเลยซื้อกินแล้ว พ่อพ่อเลยพูดเลย
ไปสิบพัน เอาไว้สิบพัน
มากินแค่นั้น กินแห้งเอาบ่โปกินแห้งกับน้ำเถอะ กินแห้งมาแล้ว เอาสองซุป งามเนาะ
ย่างกว่า
จะได้ยังบ่เสื้อบ่
อ้าวเจ้าผัดบ่ได้เมื่อกินกุดบ่
บ้ามือกิน
เท่าไรนี่นะ ถามเบิ่ง
ซองสั้นไป
แสนอันนี้เด้
คือกัน
ได้หูเท้านะทางนี้
อ๋อเจ็บท้อง
พักได้
นะเสื้อให้แม่แล้วงามเด้
อ่ะพักได้
อืมชอบน้ำผักเลยเด้ตัวนี้น่วมเลยเด้นาบ่แม่นบางเด้
อืม อืม สองแสนบ่นี่นะอย่ามาแสนป่าย
เออผม ฮะ
อย่ามาแสนป่าย
สามชั้นปลาย อุ้ย แสนปลายได้เอาตัวบางๆคือตัวละบ้าง
โอ้ยเอ้ย ไปบางบ้างเด้อ
เออตัวไฟมันบางใช่ไหม
น้ำสามแสนสี่แสน นี่เสื้อกูนะ
ซื้อกันได้แล้วเหรอ
ทำอะไร
อ่ะแล้วเขาคือที่ยังเขาจะมี
เออกูเมืองผู้หญิงเขาค่ะ
คือลบ อ่ะเสื้อ เสื้อนั่นได้เสื้อกระลุมมา
กูเมื่อกูอยู่ กูเมื่อกูพูดกูเมื่อ
เด้
ปะเมื่อกันเถอะ
เอาหน้าเอาเลยมาพี่ในเบื้องในลมไม่ลม
อ้าลม
ลมหน้าเอาอ่ะพี่นั่ง ไม่ยังไง ลมมาแห้ง
ล้มล้มยกเอานะเขาเดียวหนึ่งเพราะยังว่าอีกแก ฮะ สบายเถอะเนาะ ว่าเขาเดียวหนึ่งไปช็อตเอาช็อตเอาพุ่น ยังเอานะแม่เราสีอ้อยรถมานี่
อ๋อเบิ่งก่อน
เบิ่งกันนะ
เออมันก็ได้ละนะก็มาละ
เออ เขาเดียว <laughs> เขาเดียววะ
เล่มได้นะ
พุ่นน่ะบริษัทบักใหญ่
ตอนนี้ก็มีชบากับพ่อแม่พากันมาแวะ อ่ายามอ้ายเนาะที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดธุรกิจอยู่ที่เมืองวิละบูลีตอนนี้ก็เพิ่นจะมีสางเบียร์สางน้ำสางเครื่องเนาะเพิ่นจะส่งเครื่องอยู่ตลาดเมืองวิละนี่ทุกคนเพิ่นมาเฮ็ดธุรกิจอยู่พี่ก็หลายปีแล้วเนาะ Saba ก็บ่ได้มาโดนก็เลยมาแวะเนาะหลังจากที่แวะแล้วก็พากันเดินทางต่อออกไปบ้านน้ำแมงบ้านใหม่น้ำแมงเนาะเพื่อจะไปค้นเอาเครื่องของน้องสาวเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อบ๊ายบายฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อพี่น้อง